วันที่ 8 ตุลาคม 2568 ที่วัดทองธรรมิการาม ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองสมุทรสาคร นายเรืองฤทธิ์ อุบลทราย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทราย พร้อมคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และพี่น้องประชาชน ร่วมกันจัดพิธีตักบาตรเทโวโรหณะ เนื่องในวันออกพรรษา ประจำปี 2568 บรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธา และความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน ทั้งชาวไทย ชาวไทยเชื้อสายรามัญ และแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมา ที่มาร่วมทำบุญกันอย่างอบอุ่น ภายในงานมีการจำลองพุทธประวัติตอน พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อให้ทุกคนได้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ก่อนจะร่วมตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ นำโดยพระมหาบุญล้อมเจ้าอาวาสวัดทองธรรมิการาม กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามในพระพุทธศาสนา พร้อมสร้างความสามัคคี และสะท้อนการอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียวของสังคมพหุวัฒนธรรมในตำบลท่าทราย